Good afternoon, parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. นะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับครูมนัสอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเล่ม Grammar Clever นะครับ นักเรียนของระดับชั้นป.1 นะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เราจะอยู่ในบทเรียนที่ 3 นะครับ Lesson 3 นะครับ page 38 นะครับ หน้าที่ 38 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ นักเรียนว่าในหน้าที่ 38 ตรงนี้นะครับ ว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะครับ นักเรียนดูนะครับคำศัพท์ในหน้าที่ 38 ตรงนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 6 คำนะครับ นักเรียนคำแรก cat แปลว่าแมวนะครับคำที่ 2 rat แปลว่าหนูคำที่ 3 bat ค้างคาวนะครับ ส่วนคำที่ 4 hat แปลว่าหมวกคำที่ 5 mat แปลว่าเสื่อ และคำสุดท้ายคำที่ 6 fat ก็คืออ้วนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ครูให้นักเรียนดูนะครับ จะออกเป็นเสียงแอหมดเลยนะครับ นักเรียนที่เราเคยเรียนเสียงรูปแบบของเสียงมาใช่ไหมเอ่ย แล้วตัวสะกดตรงนี้นักเรียนดูนะ เป็นตัว T หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cat rat bat hat mat fat นะครับ ตรงนี้ทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าคำศัพท์ในหน้าที่ 38 ตรงนี้เขาให้นักเรียนนะครับ มีอยู่แค่ 6 คำศัพท์แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในหน้าที่ 38 ตรงนี้นะครับเขาให้นักเรียนทำอะไรเอ่ยมาดูกันเลยครับลูกๆ ต่อมานะครับนักเรียนดูนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าคัดคำศัพท์และอ่านนะครับ ตรงนี้ก็คือข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 ตรงนี้นะครับเขามีคำศัพท์อย่างที่ครูให้นักเรียนดูตอนแรกใช่ไหมเอ่ยลูกๆ เหมือนกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ตรงนี้นะครับลูกๆ ไม่ว่าจะเป็น cat แปลว่าแมว rat แปลว่าหนู bat ค้างคาว Hat หมวก mat เสื่อ fat อ้วนนะครับ ตรงนี้นักเรียนดูนะครับลูกๆ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์และอ่านนะครับ ตรงนี้ครูจะให้ตัวอย่างนักเรียนหนึ่งข้อนะครับ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์นะครับ พร้อมแปลเป็นไทยไปด้วยนะครับครูจะให้ตัวอย่างข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับลูกๆ ดูตัวอย่างดีๆนะครับ โอเคนะครับนักเรียนดูทีนี้ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นข้อที่ 3 ก็คือคำว่า bat แปลว่าค้างคาวใช่ไหมเอ่ยตัวนี้เขาบอกว่าให้เราคัดคำศัพท์และอ่านแค่นั้นเองนะครับนักเรียนก็เขียนภาษาไทยนะครับพร้อมแปลเป็นภาษาโทษทีนะครับ ให้นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย อย่างเช่นข้อที่ 3 ก็คือ bat ค้างคาวนั่นเองนะครับลูกๆตรงนี้เป็นการฝึกแล้วก็อ่านออกเสียงนะครับสำหรับนักเรียนทุกคนเลยนะครับลูกให้นักเรียนฝึกคัดแล้วก็ฝึกอ่านไปด้วยนะครับ และให้นักเรียนจำคำศัพท์ด้วยนะครับลูกตรงนี้ ทีนี้นะครับเรามาดูด้านล่างของในหน้าที่ 38 นะครับ ว่าหน้าที่ 38 ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาสั่งให้เราทำอะไร ในเมื่อด้านบนนะครับเขาสั่งคำสั่งตรงนี้ก็คือให้เราทำแบบนี้นะครับ เราไปดูด้านล่างกันต่อเลยนะครับลูกๆ โอเคนะครับ ทีนี้เรียนมาดูนะครับว่าด้านล่างนะครับ ให้เราแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับลูกตรงนี้ เดี๋ยวครูจะให้ตัวอย่างนะครับ ฝั่งละ1ข้อนะครับ แปลเป็นภาษาไทย1ข้อ แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ1ข้อ แล้วนอกเหนือจากนั้นครูก็ให้นักเรียนทำเองนะครับลูกทีนี้เรามาดูการแปลเป็นภาษาไทยกันก่อนนะครับแปลเป็นภาษาไทยกันก่อน ครูจะให้นักเรียนตัวอย่างในข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ตรงนี้นะครับ เราแปลเป็นภาษาไทย mat นะครับ ก็คือเสื่อนั่นเองนะครับลูกๆนักเรียนก็เขียนเป็นภาษาไทยเลยก็คือเสื่อ นะครับ ข้อที่เหลือข้อที่ 1 2 3 4 และ 6 นะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนทำเองนะครับลูกส่วนทีนี้มาดูในแปลเป็นภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ 6 ข้อตรงนี้การแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีแมว หนูค้างคาว หมวก เสื่อ อ้วน ครูให้ตัวอย่างในข้อที่ 2 นะครับข้อที่ 2 แปลเป็นภาษาอังกฤษ หนูนะครับ หนูในที่นี้ก็คือ rat นั่นเองนะครับนักเรียนก็เขียนเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ rat ก็คือหนูนั่นเองนะครับลูกส่วนข้อที่ 1 3 4 5 และ 6 นะครับ นอกเหนือจากนี้นักเรียนก็ทำเองได้เลยนะครับลูกสำหรับตรงนี้ในหน้าที่ 38 ตรงนี้นะครับ ยังมีส่วนตรงไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับลูกนักเรียนสามารถแอดไลน์นะครับ มาสอบถามครูได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่ ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 38 เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ พร้อมเขียนชื่อนะครับ แล้วส่งนะครับในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ให้นะครับ ลูกๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ See you again next time. Goodbye.